สวัสดีค่ะ นางสาวทัศวรรณบุญทนนะคะ เลขที่ 22 ชั้นม.4/2 ค่ะ คำอุปสรรคนะคะ x 10ยกกำลัง 18 เพตะ 10 ยกกำลัง 15 เทระ 10 ยกกำลัง 12 จิกะ 10 ยกกำลัง 9 เมกะ 10 ยกกำลัง 6 กิโล 10 ยกกำลัง 3 เฮกโต 10 ยกกำลัง 2 เดคา 10 ยกกำลัง 1 เดซิ 10 ยกกำลังลบ 1 เซนติ 10 ยกกำลังลบ 2 มิลลิ 10 ยกกำลังลบ 3 ไมโคร 10 ยกกำลังลบ 6 นาโน 10 ยกกำลังลบ 9 พิโก 10 ยกกำลังลบ 12 เฟมโต 10 ยกกำลังลบ 15 อัตโต 10 ยกกำลังลบ 18 ปริมาณฐานมี 7 ปริมาณนะคะ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณมีหน่วยเป็นโมลค่ะ ปริมาณเสริมมี 2 ปริมาณนะคะ 1 หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน 2 หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียนค่ะ